สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็ ฮิฮาตารินะครับ
ขนาด
16 นิ้วนะครับตอนนี้อาการไม่ทราบเนาะ
ปกติ
แล้วก็มาเสียบปลั๊กดู ก็วันนี้ก็
กันเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เป็นเครื่องแรกของวันนี้ครับ เปิดสปีกครับผม เบอร์2ครับ เบอร์3ครับ ก็มองดูไป อันนี้ไม่มีหัวจุกหายครับในหัวจุกหายไปไหนไม่รู้ กดสายดูครับ
งำงำงำเข้าไปคำแรกใจหาย
สายไม่ได้นะครับ
หน้ายังเฉยๆตัดคำสองให้ไป5
เบอร์ 1 เบอร์ 2
เต็ม 10ฟังแล้วมองตาปิบๆเลยค่ะคุณลูก
เหมือนจะเท่ากันทุกเบอร์ครับผม
ตอนหลังเปลี่ยนให้รักษาน้ำใจที่8คะแนนรอดตัวไป
นี่ครับ เบอร์ 1
จบแบบ happy
เบอร์2เบอร์3ยังไม่ทราบอาการครับแบบนี้หมุนได้ปกติเดี๋ยวเราถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ
ตอนนี้พักสักครู่ช่วงหน้าอย่าเพิ่งไปไหนยังมีข่าว
ถอดปลั๊กออกก่อนเดี๋ยวเราจะลื้อตะแกรงออกมาดู หัวจุกหายครับเนี่ย หัวจุกหายไป นี่ครับ
นำเอาขบวนพาเหรดช้างเนี่ย พร้อมทั้งวิถีชีวิตนะฮะของคนกับช้าง
ก็ดีนะ
มาแสดงให้ชมกันด้วยเพราะว่าไหนๆก็จะมีการพับเพื่อ
ก็ลื่นดี ไม่ม
Guinness Book World Record แล้วเนี่ยนะฮะ
ี อะไรเกิดขึ้น
การเกณฑ์ประชาชนแล้วก็นักเรียนมาร่วมหมื่นชีวิตเนี่ย
ก็ ยังหาอาการเสียไม่เห็นนะครับไม่รู้เป็นไร
เพื่อสร้างเป็นตุ๊กตาผ้าช้างประมาณ
แต่หมุนปกติ
9,080 ชิ้นนะคุณผู้ชม และคนบอกว่าดูเผินๆมันเหมือนเป็นความภูมิใจของประเทศ
โอเค เดี๋ยวเราถอดมาดูด้านในครับ <coughs> ตรงนี้เนาะ
คุณยังจะเรียกฉันว่าเสี่ยวเซี่ยวอยู่เหรอ
แกนสายเสียนะครับ ดับแรกเราจะซ่อม
คุณสามี
ซีน่าจะเสื่อมครับเพราะว่า
คุณภรรยา
มันหมุนเบานะครับ มันแรงไม่เต็มที่เนาะ แล้วก็จะถอดตรงนี้ออกก่อน
ดีใจจัง
สามีก็ดีใจด้วย
เมื่อกี้สวนโป บอกเสี่ยวเซี่ยวผมรักคุณ
ถอดตรงนี้ออก มีน็อต2ตัว เหมือนเคยซ่อมมาแล้วครับเหมือนผมเคยซ่อมนะ
เสียงเขาเลย เหมือนคุณไม่เคยบอกรักฉันเลยนะ
ตัวนี้เมื่อกี้หมุนมันติดนะ มันไม่สายอย่างนี้นะ
คุณรักฉันไหม
ตัวนี้น่าจะ มีปัญหานะครับผม
คุณควรถามว่า ผมรักคุณมาก
ถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราซ่อมนะครับเพื่อนครับอย่าลืมนะครับเพราะว่าอันตรายนะครับก็ เสร็จแล้วนะครับ <coughs> เราจะตัดค่าคาปามาวัดดูกันว่าคาปาค่ามันเหลือเท่าไหร่นะครับ เราต้องตัดออกเส้นหนึ่งก่อนนะครับ มันถึงจะวัดได้นะครับ เพราะฉะนั้น ตัดเสร็จแล้วก็ปอกสายเอา แล้วก็ดึงอย่างนี้ให้มันเห็นทองเหลืองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเอาตัววัดมา นี่ครับตัววัดผม
ว่าไงคะ
พี่ผัวพี่ตามพี่อยู่ตอนเนี้ยพี่เอาเงินไปคืนเขาได้ไหม
ตั้งอยู่นี่ครับ
คือเรื่องอะไรคะ
ก็เขาบอกว่าพี่เอาเงินเขาไปอ่ะเขาถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะพี่
แล้วดูฉลากหรือยังล่ะคะว่าชื่อใคร
อุ้ยเออแต่เขาบอกว่ามันเป็นเงินของเขาอ่ะพี่ เพราะว่า
ของเขาได้ไงคะพี่ต้องดูฉลากนะคะหลัง
กดเซฟนะครับ
บอกคนรู้จัก
ฉลากว่าไปขึ้นกองฉลากอะเป็นชื่อใครค่ะ
เออคือจริงๆแล้วเขาไม่รู้หนังสือแต่ว่าเงินเป็นเงินที่เขาไปซื้อนะพี่
ที่เขาไปซื้อก็แสดงว่า ถ้าคุณไปซื้อแล้ว
มันขึ้น N กับ F นะครับตรงนี้
คนที่ไปขึ้นฉลากเป็นชื่อใครล่ะคะ
เออ
แต่กรณีนี้ตัวของพี่
เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าปัดกันครับ
ก็ทราบดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับว่าตัวของพี่มานิตเนี่ยเป็นคนซื้อ
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวค่ะฉันไม่พูดตามกฎหมายนะคะ
อุ้ย อ่าไม่
ไม่เกี่ยวนะคะ
แล้วตอนนี้
พูดตามกฎหมายนะคะและฉันกับคุณมณิษฐ์ไม่ได้เป็นสามีภรรยากันนะคะไปดูตามกฎหมายนะคะว่าฉันชื่ออังคณารัตน์กันมณีเป็นภรรยาของคุณเทิดศักดิ์กันมณีค่ะ
ก็ วัดซ้ายขวาเลยนะครับ
พี่ครับณตอนเนี้ย
นี่ครับ
ค่ะ
พี่เอาบัญชีกับไอ้บัตรประชาชนเข้าไปอ่ะพี่เอามาคืนเขาหน่อยได้ไหมอ่ะ
นี่ก็วัดนี้เลยเดี๋ยวไปดูค่านะครับค่า 1.5 นะครับเราดูตรงไหน
บัญชีกับบัตรประชาชนนี้ทำใหม่ได้นะคะไม่มีปัญหาค่ะเพราะฉันไม่มีสิทธิ์เบิกอยู่แล้ว
นี่ครับ 1.5 นี่
และพี่เอาของเขาไปนี่มันผิดกฎหมายนะครับ
แจ้ง สถานี แจ้งไปแจ้งที่สถานีตำรวจนะคะ
ก็
ก็ในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้หายอะครับ
บอกเลยนะคะว่าบัญชีหาย แล้วก็บัตรประชาชนก็ไปทำใหม่แค่นั้นค่ะฉันไม่มีสิทธิ์เบิกอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่มีบัตร ATM
ผมไม่ได้ว่าอย่างนั้นแต่ว่ามันเป็นทรัพย์สินของคุณมานิตที่ก็ต้องเอามาคืนเขาสิครับ
คุณรู้ได้ไงคะว่าเป็นทรัพย์สินของคุณมานิต
ในการ ก็สมุดบัญชีกับ
1.0 นะครับนี่ครับ
พี่ใจเย็นๆสิ
วัดซ้ายขวาได้นะครับเพื่อนครับนี่ข้ามขึ้น
พี่ผมถามพี่จริงๆตอนนี้พี่มีผัวใหม่แล้วใช่ไหม
1.0 นะครับโอเคครับ
พี่มีผัวใหม่แล้วใช่ไหม
ก็
พี่มีผัวใหม่ที่ไหน
ประเด็นแรกนะ
นี่ครับ ออกเลยครับผม
ไม่คือเรื่อง
กับนี้
เฉพาะส่วน
4 คาปาใหม่นะครับนี่
มันไม่เกี่ยวกับสินสมรสเพราะแต่เมื่อฟังคำพูดที่ทางภรรยาเขาพูดแล้วเนี่ยนะคะในรายการเมื่อ
ครับ 1.5 นะครับนี่ตรงนี้เดี๋ยวลองมาวัดดูนะครับว่าคาปา ซ้ายขวาได้ครับไม่มีดำแดงนะครับ ปึ๊บ นี่ครับผม
ผู้สินเริ่มใหม่นะครับ
ข้ามเต็มนะครับ 1.5 ไมโครเนาะเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวนี้ใส่เข้าไปเลยนะครับ
โดโด
แล้วเพื่อนนะครับนี่ผมจะเสียบปลั๊กนะครับทดลองดูนะครับนี้ใส่ซ้ายขวาได้นะครับนี่ผมบักกี้เข้าไปละ
ซิฟูเกส ลูกนี้ไม่แม่นเสียทุ่มให้กับ
นี่ก็วางไว้นี่ก่อน
กาตาร์ครับกาตาร์
นี้เรามากดสวิตช์นะครับ
ขึ้นเกมบ้าง
นี่ครับ
ก็วิ่งไล่จนล้าแล้วเหมือนกันนะครับ
แกนสายเสียครับ
ลูกนี้ โรดริเกส
มันจะฟรีตรงนี้ครับนี่ช่วงนี้
โดนจับฟาวล์ครับไป เฉียวใส่
ฟรีอยู่
คุกกี้
ตัวนี้น่าจะเสียครับ
เล่นซ้ายครับฟรีของทางกา ต้า
เดี๋ยวเรามาซ่อมแกนสายกันครับผม ก
ยังไม่เปิด
็ วิธีการซ่อมแกนสายเนาะ
ไม่ได้แต่
หลายๆคนก็
ออกข้าง บอลตัวแล้วครับ
อยากจะซ่อมเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา เรียนรู้ในการซ่อมแกนสายกันนะครับ
น่าจะลำบากแล้วนะครับอาจจะเป็นเจ้าภาพ
ตอนแรกเราก็ถอดออก
ทีมแรกนะครับในรอบ 5 หนหลังนะครับ
ไขควงไม่ค่อยดีเลยนะครับนี่
ในการ
เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ดีกว่า
เกมแรกแล้วแพ้นะครับ
มันมีน็อต 2ตัวนะครับฝั่งนี้กับฝั่งนี้แล้วถอดออก
อิคาเบีย นี่เป็นเดสจับลูกเท้าซิบอให้กับกาตาร์วาด
ปึ๊บ
สายมาแล้วครับอันเป็นมาแล้วหักข้อให้โดยลึกไปติดตอเลสซิบอให้กับเอลกวาดอร์ กาตาร์ ขึ้นอยู่ผู้
เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ดึงงัดตรงนี้
อัลราวีหลับตาปีเลยนะ แต่ว่าต้องกัดฟันลุกมาสู้ต่อครับ
นี่
หลุดเตะมุมนะครับ
เป็นแบบนี้ครับมีลูกปืนอยู่ตรงนี้2 ลูกนะครับเนี่ย
ว่าจะเป็นจังหวะส่งท้ายหรือไม่โดยเอสตูบิยาน
สองข้าง ตัวนี้น่าจะหลวมนะ นี่
จะสวมปลอกแขนกัปตันต่อจากเอสตราด้านะครับ
เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนเจ้าแกนนี้ดู ตัวนี้ผมซื้อมาใหม่ 15 บาทนะครับ
ด้านหลังนี่ก็ยัง มีตัวที่โอกาสดีกว่าอย่างซิฟูเอนเตสอยู่
ก็ เดี๋ยวเราออกนะครับ นี่ลูกปืนจะอยู่ตรงนี้เนาะ เรามือนิ้วโป้งครับ
ไม่เล่นต่อ
จับไว้อย่างเงี้ย
ต่อที่
แล้วดัน ดันนะครับดัน
อาซานเปิดยาว
นะครับ อย่างเงี้ย
ใช้เขาเลยของทางอาฟรีครับแต่ตอเลส
ลูกปืนที่อยู่สองข้างนี้ จับไว้
เสียเตะมุมให้กับกาตาร์บ้าง
แล้วก็ ถอดมันออกมานะครับถอดออกมา
กาตาร์ลุ้นตีไข่แตกแล้วครับ
อย่างน้อยก็ลุ้นว่าจะมี
นี่ครับ
โอกาสยิงเข้ากรอบบ้างหรือเปล่านะครับเจ้าภาพ
แล้วก็ หาผ้านะครับรองที่พื้นไว้ เวลามันหลุดมือแล้วครับ มันจะไม่เด้งหนีนะครับ
อาร์ลามมาฟรีจะเปิดนะครับ
นี่ครับแล้วก็
เลือกเข้ามากลางก็โดนดักไว้ได้โดยเอซูบิยานแล้วก็จบเกมเป็นว่าเอกวาดอร์ก็เก็บ3แต้มใน
เราก็เอาสปริงใส่ไปก่อน ปึ๊บ นี่
นัดเปิดสนามได้เลยครับ
วางฝั่งนี้ฝั่งหนึ่ง
เป็นทีมแรกครับในฟุตบอลโลก 2022 คนนี้ที่
แล้วก็พลิกมาฝั่งนี้ วางฝั่งนี้ฝั่งหนึ่ง
ประเดิมได้ด้วยชัยชนะนะครับ
สองฝั่งอย่างนี้นะครับ
เอกวาดอร์ได้2ประตูจาก เอนเนอร์วาเลนเซียทั้ง2ลูกในครึ่งเวลาแรกครับทำให้
เสร็จแล้วเราก็ เอาตัวนี้มาตัวเดิมนะครับ
พวกเขาก็
เรายัดเข้าไปฝั่งนี้นะครับ
ได้ 3แต้มไปก่อนใครเพื่อนในกลุ่มนี้นะครับแล้ววันพรุ่งนี้ครับ
ยัดฝั่งนี้นะ แล้วกดเข้าไป
อีก2ทีมนะครับในกลุ่ม
ดู ปืนหลุดแล้ว
A ก็คือเซเนกัลและเนเธอร์แลนด์ก็จะลงสนามตามมาครับ
หลุดไปฝั่งนี้ครับ
เอานี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
ปุ๊บนี่
สวัสดีครับ
อยู่ในเบ้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอามาวางได้เลย นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝา เสร็จแล้วก็ ทำการล็อกดูนะครับว่ามันใช้ได้ยัง เสร็จแล้วขันน็อตครับผม นี่ครับ ลองกดดู โอเคเสียบปลั๊กดูครับผมเพื่อทดสอบว่ามันหมุนได้หรือเปล่า หรือว่ามัน หมุนครบรอบหรือเปล่านะครับ นี่ หมุนริ้ว <coughs> กดยกขึ้นดู โอเคมันหมุนครบรอบได้นะครับแสดงว่าใช้ได้นะครับลองกดดูหยุดไหมโอเคหยุดกดลงอีกรอบนะครับ
ก็เห็นหน้าพี่
ครับ
ไม่รู้จัก
นี่ครับง่ายๆเลยครับเพื่อนครับสำหรับการเปลี่ยน ไอ้เจ้าตัวนี้เนาะ นะครับเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับก็ซื้อมาใส่ใหม่15 บาทเองครับผม หาซื้อได้นะครับใน Lazada ก็มีครับ Shopee นะครับ ก็พิมพ์ว่าแกนพัดลม16 นิ้ว 14 นิ้วนะครับมันก็จะขึ้นมาเห็นอย่างนี้ สั่งสัก10 ตัวนะครับก็คุ้มอยู่นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ เราก็ใส่ใบเข้าไป เดี๋ยวเราจะไปหาหัวจุกมาครับ ผมหาก่อนนะ ว่าผมมีอยู่นะหัวจุกเก่า ได้มาแล้วครับหัวจุกตัวนี้เดี๋ยวลองใส่ดูครับมันจะใส่ได้หรือเปล่า ได้คือได้เลยนะครับ โอเคได้ครับ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวใส่ตะแกรงเลยครับ เสร็จแล้วครับเพื่อนครับตัวนี้ก็เปลี่ยน แค่ C ตัวเดียวนะครับแล้วก็เปลี่ยนหัวจุกใหม่ อาการไม่มีแรงนะครับเขามาทิ้งไว้เนาะเราไม่รู้ว่า เป็นอาการไหนนะครับแต่ว่าผมดูแล้วแรงไม่มีนะครับ กดสวิตช์เบอร์1นะครับนี่ ครับ ครับก็โอเคนะครับแรงแล้วครับผม เบอร์2ครับ เบอร์3ครับ สายดีนะครับสายปกตินะครับก็โอเค น่าจะผ่านแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ เปลี่ยนตัวเดียวได้เลยครับผมไม่ต้องไปเปลี่ยนหลายตัว ครับนี่เบอร์3แรงมาก เบอร์1ก็ใช้ได้นะครับเป็นของงานตัวนี้16 นิ้วนะครับซ่อมง่ายๆเนาะ เป็น C ตัวเดียวหายเลยนะครับตัวนี้ถ้าเหลือ1ไมโคร1ไมโครนะครับ ไม่ถึง 1.5 เนาะเราก็เปลี่ยนใหม่แค่นี้เอง ตัวละ24 บาทนะครับถ้าซื้อกับผมก็22 บาทต้องซื้อ10 ตัวนะครับถึงจะคุ้มนะครับ ครับ ดูเหมือนสั่นๆนะ เห็นได้ อ๋อ มันตะแคงนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาแต่ลาไปแล้วครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ของมันที่เป็นได้ทั้งนักล่า